สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีที่อุบลราชธานีนะครับผมมาแล้วมาแล้วจานร้อยมาฮอดแล้วครับพี่น้องครับผมนะครับ ตอนนี้มาซอยงานแต่งหลานนะครับอยู่บ้านของจานร้อยนี่แหละพี่น้องครับนี่ ตอนนี้ทีมงานกำลัง เตรียมเครื่องเสียงขึ้นรถนะครับนั่นก็คือสีแห่เจ้าบ่าวไปหาเจ้าสาวนะครับอ้าวมาแล้วพระล่ามาแล้วพระล่ามาฮอดแล้วครับพี่น้องครับพ่อใหญ่แก้วกลับมาแล้วพ่อใหญ่แก้วมาแล้ว ผู้ใดล่ะเป็นวิศวะเนี่ย วิศวะนี่เชฟไม้เป็นบ่เนี่ย โอ้เชฟไม้วะนั่นโอ้สวัสดีครับ บ่ได้ยินเสียงหนหัวหลายพี่น้องเอ๋ยนะครับ เตรียมการเตรียมการแสดงว่าได้หลายเป๊กแล้วเชฟไม้ได้หลายเป๊กแล้วตาหวานแล้ว กำลังเตรียมการ สิเอาเฮ็ดรถแห่นะครับ พ่อใหญ่แก้วพ่อใหญ่แก้วยืนบ่อยู่แล้วพ่อใหญ่แก้วอ่ะโอ้สวัสดีครับผมโอ้มันสิบ่เห็น
รถเฮประหยัดงบครับพี่น้อง
โอ้
งบหน่อยๆงบหน่อย
ถือว่า ถือว่าใหญ่เลยนี่ถือว่าใหญ่นี่
เศรษฐกิจพอเพียง
อันนี้เป็นเครื่องปั่นเนาะเนี่ยโอ้เครื่องปั่นไฟพี่น้องครับ
ๆมีทั้งรถเฮมีทั้งเวทีน้ำกัน
แน่นอนเลย
ข้างหน้านี่คือเวทีครับพี่น้อง
เนี่ย
ต้องไปจ้างไผ
แก้ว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  อันนี้บรรยากาศสดๆในงานครับพี่น้องครับยามมื้อเช้านะครับพี่น้อง
หลังเครื่องเสียงข้างหน้าเวทีนะครับ
โอ้เขาท่าเขาท่า อ้าวคนละไม้คนละมือ งานแต่งน้องไส้เชฟไม้นะครับนั่นก็คือโซลาตั้งนั่นเองครับงานแต่งโซลาตั้งครับวันนี้ครับพี่น้องครับ นะครับจะลอยบางหอดตั้งแต่ตีสี่นะครับเดินทางออกมาจาก ขอนแก่นนะครับพี่น้องมาหอดอุบลราชธานี เมื่อคืนนี้ก็เลยได้นอนพักผ่อนเงียบนึงตื่นขึ้นมาก็มาเห็นเพิ่นกำลังแห่โอ้พระเอกตัวนี้น้องคาบอยตัวเนี้ยแม่นว่าน่ะสวัสดีครับผม เอ๊ะมาเลยคู่แข่งไอ้สาธิตตายตามคอยนะเดี๋ยวพ่อการงานลอยแคมครั้งที่หนึ่ง นะทงหน้าจานลอยเดี๋ยวไอ้สาธิตตายตำสีมาแน่นอนเลยนะครับกับทีมงานเสียงเพียวเดี๋ยวพ่อกันเด้อเนี่ยเจอเจอกันเนี่ยงาน ลอยแคมป์ครั้งที่หนึ่งนะครับน้องคาบอยรอพี่สาธิตตายต่ำอยู่ว่าสันว่าเนาะ แห่น้ำเพิ่นนั่นบ่มาเนี่ยแห่น้ำเพิ่นนั่นบ่ออกหน้าขบวนเลยเด้อเนี่ยออกหน้าขบวนเลยเขาต้องเปิดเพลงรถแห่เต้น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 ไปเลย
บ่รู้กันเหรอครับ
เอาโอเคโอเคเดี๋ยวจัดไปจัดไปอ่ะเดี๋ยวเบิ่งประเทศก่อนเนาะ
ครับผม
เบิ่งประเทศก่อน
รถแห่งบประหยัด
สไตล์อินดี้ โอ้แผนกขันตัวนี้พ่อเยต้นตัวนี้พ่อต้นสวัสดีครับ สวัสดีครับผมโอ้ แผนกขันแผนกขัน เอาผู้ใดเสื้อแดงๆนี่คือเสื้อคอยตัวเนี่ยมันเสื้อคอยปะเนี่ยโอ้ แม่นดีเลยอ่ะเสื้อร้อยวันแม่นโชว์ตัวเนี่ยแน่นอนแน่นอนแก้วแก้วแก้ว เออ แก้ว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 จัดไปจัดไป
ลงเสีย
มาพาเลาะเบิ่งบรรยากาศในงานก่อน
รถเฮย่อมย่อมรถเฮย่อมย่อม
ทีมงานเชฟใหม่กำลังจัดการรถแห่อยู่ทางนี้ ไปเข้าไปหา อีพออีเมียทางในกันคือบ้านเจ้าบ่าวพี่น้องนะครับบ้านเจ้าบ่าวนะครับ กำลังสิเตรียมแห่ไปบ้านเจ้าสาวนะครับนี่ ศาลากลางบ้านมองเก้ามองเดิมแล้วพี่น้องนะครับ มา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 
มันเป็นแพ้แพ้ยา
โอ้ อันนี้คือสมาคมแม่บ้าน เออ ลูกพี่ตัวไหนสวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ซอยครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับลูกพี่โอ้ พากันใส่สองคนเลยเนาะ
ครับครับครับ
บ่ปากบ่เตียงเลย
มาว่าทั้งบันไดล่ะ
ผมมาหวาดวันตีสี่เนี่ยครับครับมาหวาดอะไรก็เลยนอนสักเงียบก่อนซะเนาะ
ได้ตำแหน่งแล้วบ่อาจารย์ร้อยเฮา
ตำตำแหน่งที่หน้าหมดแล้วครับ อ่าร้อยแคมป์ครั้งที่หนึ่งนะครับ
บ่แม่นเอ้งานนี่แม่พระเจ้าให้ตำแหน่งอยู่บ่ถึงว่างาน
ตำแหน่ง โอ้บ่บ่ท่านมีตำแหน่งเยอะๆนะ
เพื่อนเจ้าบ่าวพ่อแล้วบ่
หัวกระตือนก็เลยบ่ท่านได้ตำแหน่งน้ำเขา
เขาก็เตือน
นึกว่าตำแหน่งนี่ยังตำแหน่งอัน ปักหมุด
อ๋อตำแหน่งประมูลรู้จักแล้วตัวนั้นรู้จักแล้ว
โอ้ครับ วัน น่าจะประมาณวันที่ห้านะครับวันที่ห้าท่านว่านะครับสำหรับโครงการร้อยแคมป์ครั้งที่หนึ่ง นะครับพบปะแฟนคลับ เอฟ ซี ณทุ่งนาหลอยวันแมนโชว์เวิร์นแล้ว
แม่พี่มาบูบูผมมา
บูบูมาแล้วบูบูมาแล้ว กินข้าวแล้วบ่ ห่วย
กำลังกินกำลังกิน
ไปคือพ่ท่านได้กินน้ำหมูเนาะมาเนี่ยเนาะ
มามามานั่ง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 มาได้กินเออ
กับเขา กับเขาลาดลาบเนี่ยสิมีต้มมีก้อย
นี่ลาบสุกลาบดิบแล้วก็ต้ม
นะครับ มีขวดขวลาบ
แก้วขมแก้วขม
ฮะ
แก้วขม
บ่เป็นเจ้าเผ็ดตัว
บ่แก้วขม
มันยังเกี่ยว
แต่ว่า
เออ
นมกับหวานอยู่มันหนังมูมีนม
โอ้ มันยังเกี่ยวลิ้นรั่วแล้วพี่น้องเอ้ย จัดจัดจัด นี่แหละเนี่ยผ้าไอ้ลิ้นรั่วเนี่ยตั้งก็จอดอยู่เนี่ยนั่นน่ะแม่นแท้ๆแล้วเนี่ย ครับครับครับ
ไปว่าสภาพเลยต่อไปเรื่อยๆ
จ้าพ่อยากนะผมเดี๋ยวผมสิรอไปเรื่อยๆนี่ละ
ถามไม่ยิ่งก็แซ่บว่ากินข้าว
เอากินก่อนนะลูกพี่เด้อผมสิพอท่านได้กินดอกสิขึ้นไปตั้งงานก่อน
โอเคโอเคโอเค
ไปเบิ่งอันเพิ่นสูตรขวัญก่อน
เดี๋ยวจังลงมาจังลงมา
จ้าจ้าครับผมใส่ล่ะโอ้แมวอสมแม่ แมวอสมก็กินน้ำส้มมันเป็นสีนี่อยู่ตีแมวอสม
สีนี่ค่ะ
โอ้ยเอาสีไม้ซะ
เป็นลาบเมา
เอาสีไม้ซะ
บ่จ้ะ
เอาสีเป็นฟองไหม
สีเป็นฟองบ่ท่านมา
เออคือคือคือ
ถ้าเครื่องเสียงก่อนสีเป็นฟองมาเลย
ผูกแขนแล้วบ่เนี่ย ผูกแขนไปเพิ่นผูกแขนไป
กำลังผูกอยู่เทั้งเฮือน
โอเคห มอสูตรสูตรอยู่เป็นบ่
สูตรแล้วแล้ว
ถ้าขออนุญาตขึ้นเบิ่งทั้งงานก่อน
สูตรแล้วแล้ว
เต้สูตรแล้ว
สูตรแล้ว
บ้านนี้ไปสูตรเงินเจ้าสาวต่ออีกบ่โอเคครับตอนนี้สูตรขวัญอยู่บ้านเจ้าบ่าวแล้วตั้งสิขึ้นไปสูตรขวัญต่อบ้านเจ้าสาวเนาะ
แม่นค่ะ
ครับโอเคเดี๋ยวขึ้นไปผูกแขนก่อน
ไปผูกแขนทั้งเฮือนเลยจ้า
จ้าจ้า โอ้แขกไปไทยมาหลายเนาะสวัสดีสุขุสุคนนะครับเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสุขุสุคนครับเอาเอา ท่านี่กินข้าวกินน้ำกัน ไปขึ้นทางเงื่อนก่อนพี่น้องขออนุญาต ใส่ละทางขึ้นค่อย มาแล้วมาแล้ว โอ้ ประธานตัวเนี่ย ประธานหรือนางยามซ่องสวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านเกษตรแปะและก็สุเละนะครับผมเนี่ยไปไหนช่องเฮาเกษตรแปะ
ไปเรื่อยๆครับ
เกษตรแปะพาเพลิน
ไปเรื่อยๆครับ
<laughs> ไปเรื่อยๆเนาะอาฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามด้วยนะครับเด้อนี่คือช่องอีกช่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ YouTube ช่องเกษตรแปะเนาะ
ครับครับ
ครับผมให้พี่น้องกดเข้าไปติดตามกด subscribe นะครับให้แน่นะครับผมเอ้าไม่ยังล่ะผู้ช่วยเนี่ย โอ้เพิ่นว่า
ยังก็ไม่หน่อยสมจิต
อัน ผู้ใดมาก็ต้องเอาเงินลงนี่ติ
แม่นจ้ะ
ห่วยข่อยก็สิบ่ได้ลงคือกันติ โอ้ผู
นี่ใจหน่อย
ขึ้นเงินบ่เนาะ
หานิดเนาะ
เออไปขึ้นแล้วบ่เจ้าขึ้นแล้วบ่ กินข้าวไว้นี่ โอ้เฮาต้องไปผูกเฮาต้องไปผูกเงินเจ้าสาวเนาะ เอาโอเคโอเค ไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อนซะนะเงินเจ้าบ่าวบ่ทันได้ผูกไปผูกเงินเจ้าสาวเอ้า ตามฮีตตามความประเพณี โอ้ใส่ละแม่ครัวทั้งไหนละบาดนี่โอ้แม่ครัวแล้วบ่แล้ว
แม่
ครับ
นี่ล่ะค่ะ
ครับแม่ป้าแล้วแล้วเนาะ
แล้วจ้า
นึกว่ามันอยู่ทั้งเฮือนหมดแล้วติเดี๋ยวผมขึ้นไปเบิ่งก่อน ครับผม มา โอ้ยคือสั้นทีรีท่านเนาะบัดนี้ โอ้อยู่ทั้งเฮือนไปกะหลายตัวนี้โอ้มีหอดผ้าขวัญ บาทสวัสดีครับพ่อใหญ่ครับ สวัสดีครับสุขุสุขคนครับ โอ้สวัสดีครับ ปั๊บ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  มามามาขึ้นมาเบิกน้ำ โอ้แล้วละตัวเพิ่นสวดแล้วละบ่ได้แม่ยายนางตัวเนี่ยสวัสดีครับ
โอ้ยหวัดดีจ้า
โอ้ มาละตัวละ
มาเฮิงบ่ได้
มาตั้งแต่ตีสี่พุ่นน่ะ
ฮะ
มาแต่ตีสี่
บ่
ครับผม
โอ้ยคือบ่ปูไม่ใหญ่แต่เนาะ
นี่บ่เจ้าบ่าวอ่ะ
นี่
โอ้ย เจ้าบ่าวจังไดมาคืออัน
โอ้ยรอมาแล้วบ่รอ
มาคือหยังกับพญาแถนแท้ ขี่อันหยังกับขี่ม้ากะจ้อนตัวเนี่ยเอาเอาเอา เออ ผมมาฮอดตีสี่ เอาว่ายังไงเนี่ยว้ายสวัสดีครับผู้ใดขึ้นหาใหญ่เด้อนี่
ให้เราไป
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ยังก็ ขอเงินแน่ <laughs> ขอเงินใส่กล่องละบัดพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอเงินแน่ เอาจักบาท ห้าบาทโอ้ยมาเอาหน่อยนะห้าบาท ไปจังเอาไอ้ลุงถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนจังเอาเนาะ ไอ้อีลุงให้สองร้อย ล้านหน่อยครับพี่น้องครับ อืม
เอาขันหา
อ้าวผูกแขนเจ้าบ่าวกันครับพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้โถเนี่ยนะครับ พอลุงแม่ป้านะบ่าวอาอากำลังผูกแขนเจ้าบ่าวเพื่อสิส่งไปให้เจ้าสาว นั่นพ่อใหญ่ก็มาแล้วพ่อใหญ่ขึ้นไปต่อบ่ครับสวัสดีครับพ่อใหญ่ครับผมพ่อใหญ่ขึ้นไปต่อถึงบ่ครับ ไปไปอันแน่ผู้ใดสิไปสู่ต่อท่านนั้นถึง โอ้ อันนี้ ครับ พ่อพามพ่อพามนี่คือพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่นี่เฮ็ดให้ เฮ็ดให้เบิดบ้านเนาะพ่อใหญ่เนาะ บ้านละแวกนี่พ่อใหญ่มาเองเลยนะครับ
ดับไฟให้ได้ทิศทิศดับดับจะได้ไฟน่ะ
พ่อพามนะครับนี่เห็นบ่ครับนี่
ทิศดับไฟน่ะมันมันไม่เนี่ย
สีสีมือนี้นี่คือพ่อใหญ่นี่แหละครับเป็นคน บายสีให้นะครับ
ไป
เอา เอาลงไปแล้วบ่บัดนี่ เอาโอเคโอเคไปไป เดี๋ยวผม นำคนลงไป เตรียมการแห่ นะครับ โอ้ มันยานางคำคูณแล้วบัดนี้เอามันยานางเอา
ดีดีกว่าเขาผู้เป็นสายว่าผู้ควรจะอยู่เจ้ามีอายุวันนะสุขพลังความสุข
ปลูกให้ลูกให้หลาน
อืมเจ้าสิไป สู่เรื่องของของเลี้ยงมัน เจ้ามีความสุขความเจริญ เอาข้าวเหนียวกับสูงทอรับข่าวเราก็เจ้าสูงทอรับการเราก็เจ้าคือแล้วเนี่ยย่ำเจ้าตกไก่ของคนเด้อย่ำเจ้า ใจประสงค์สิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดามดังมนุษย์เจ้าเป็นชายขอให้เป็นชายแท้ใจให้มีแฮมาผลนะลูกเด้อ
เออ นี่ นานสาธุ เอาคือสิเบิดระบาดนี่เนาะ อันผม
กูละเริ่มเริ่มเริ่ม
ผมผมไปผูกบ้านเจ้าสาวผมก็ได้เนาะผูกเทื่อเดียวแล้วเนาะ
เออเออเออใช่จัก
เนาะจังบ่ยากเนาะ
หมื่นหนึ่งผุนก็ได้
เออจังว่ากันตัวนั้นหมายถึงว่าอัน
อันเรื่องเงินเรื่องคำใช้เป็นหมื่นโลดบ่ยากมันน่ะ
อันเราถึงว่าผูกแขนนี่แม่เฮาไปผูกผูกรถเนาะ
แมนแมนมันมันมันสัก
อืม เนาะตัวนี้มันศีรษะเนาะยายเนาะเอาโอเคครับ โอ้ เพื่อนเจ้าบ่าวแม่ เพื่อนเจ้าบ่าวเต็มบ่นี่โอ้โตเพื่อนเจ้าบ่าวเต็มก็มีบัดนี่ <laughs> ไป แต้มย่านกล้องครับพี่น้องครับไปไปนี่ลงไป พระขวัญตัวนี้เอาไว้นี่พระขวัญตัวนี้เอาไว้นี่
เบิ่งซอยคนก็เริ่มเป็ดเป็น
จานจานนี่เอาไว้นี่บอกเลือกไป
พระขวัญกับจานเอาไว้นี้ เออไฟผูกแขนเอาไว้ไม่ไง ไม่ไงนี่หูไปเจ้าไฟผูกแขนมา เออไป
เขาเอาเอาแต่ไทย
เอาเสร็จสิ้นครับตัวนี้คือบ้านเจ้าบ่าว ไปแห่บัดนี่นะครับ ไปลงลงลงบัดเนี่ย เตรียมการแห่เตรียมการแห่ นะตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ เจ็ดโมงเช้าเก้านาฬิกาเวลาขยับขยาย สำหรับ เจ้าบ่าวสีแห่ไปหาเจ้าสาวนะครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวจังไหน ตอนแห่จะร้อยสีอ่าถ่ายคลิปอีกจะคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับตอนนี้ขออนุญาต นั่งกินเขาจะค่ำก่อนนะครับพี่น้องเพิ่นกำลังสิเตรียมการแห่นะครับ เอาโอเคฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วอุบลราชธานีนะครับฮอดแล้วครับ ฮอดแล้วฮอดแล้วยายแปรมาแล้วยายแปรมาแล้ว สวัสดีครับ ไปเดี๋ยวพอกันไหมคลิปต่อไปพี่น้องครับคลิปนี้ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับผูกแขนเจ้าบ่าวเพื่อจะแห่ไปหาเจ้าสาวนะครับผม บ้านเดียวกันนี่แหละครับพี่น้องเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวบ้านเดียวกันนะครับ สำหรับเจ้าบ่าวนะครับเป็น ทั้งหลานของจานลอยนะครับอ้าแม่ป้าคืองามแต่เมื่อนี้แม่ป้าแม่แม่ป้าก็คืองามแท้เมื่อนี้ <laughs> กินข้าวกันเด้อบัดนี้เด้อ อาพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าครับผมสบายดีอยู่ดีมีแห้งยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ บรรยากาศงานแต่ง นะครับ หลานบ้านจานร้อยนี่แหละครับพี่น้องครับ นะ <coughs> เอาโอเคโอเค ไปกินข้าวก่อน